เอาอยู่กับช่างปายครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเกลียวท่อครับผม เกลียวท่อมันรูด เดี๋ยวเราจะใช้ดอกตาร์ฟอันใหม่ ตาร์ฟเกลียวเข้าไป อันนี้เป็นดอกตาร์ฟสามทับแปดครับ เป็นเกลียวนิ้ว ส่วนนี้ก็จะเป็นน็อตเสาครับ ด้านล่างเป็นเกลียว ด้านใหญ่เป็นเกลียวสามทับแปดครับ ด้านเล็กเป็น เอ็ม แปด คูณ หนึ่งจุดสองห้า ครับ เกลียวปกติครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการตาร์ฟกันครับ นี่ทอยเสีย นี่ครับเราทำการตาร์ฟแล้ว นี่ครับ ขันอย่างเดียวเลยครับ ต้องถอยหลังด้วยครับ นี่ ตอนนี้เราทำเกลียวเสร็จแล้วครับ เราก็ทำการฝังเสาให้ นี่ครับได้แล้วครับผม ช่างปายจัดให้